ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีสำนักข่าวนะครับ หลายที่บอกว่าจะมีการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฉพาะกลุ่ม ไม่ได้แจกทุกคนจริงหรือไม่นะฮะ สตางค์ก็ไปตามข่าวมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าข่าวนี้เนี่ยมาจากทางท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านได้แสดงความคิดเห็นว่าท่านเนี่ยกังวลเรื่องของเสถียรภาพของการเงินในประเทศไทย ท่านอยากจะให้มีการแจกเฉพาะกลุ่มจะประหยัดงบประมาณมากกว่านะครับ อันนี้คือสตางค์สรุปให้นะครับ ความจริงเนี่ยเนื้อหาข่าวยาวเป็น เอ สี่ แต่สรุปให้เข้าใจว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นจากทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้น เกณฑ์ของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ยังยึดเกณฑ์เดิมคืออายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีบัตรคนจนหรือไม่มีนะครับ หรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตาม ไม่ได้พิสูจน์ความจน แค่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป ก็จะมีโอกาสได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ส่วนวิธีการใช้เงินนะครับ ก็ใช้ได้สองแบบ คือผ่านแอปพลิเคชันมือถือกับเข้าบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ส่วนการใช้เงินรัศมีภายใน สี่ กิโลเมตรเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้รัฐบาลกำลังปรับเพื่อความยืดหยุ่นเพื่อความสะดวกนะครับ เกณฑ์ตรงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคต เพื่อความสะดวกในการใช้เงินของคนไทยนั่นเองนะครับ หากมีความเพิ่มเติม หากมีการเพิ่มเติมอะไรนะครับ สตางค์จะรีบอัปเดตทันที แล้วคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรบ้าง คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะอ่านข่าวแบบสั้นๆ ให้คุณเข้าใจผ่านหน้าจอ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ